โลโก้เขาเรียกว่าคำอักษรใหม่ mobye สีชมพูคล้ายๆสี บี เอ็น เค ปั่นนะอย่าลืมปั่นกันนะเฮ้ย ขอดู story นิดหน่อย
ไม่ได้อยากจะก้าวร้าวพร้อมรับ
คือประมาณว่ามีพ่อหนุ่มเข้ามาร้านเค้กอะไรอย่างงี้ น้องทำขนมปังเค้กอะไรอย่างงี้ เดินเข้ามาแล้วแบบน้องโมกำลังนั่งแบบเม่อๆแล้วเห็นเห็นแบบผ่านตาเฮ้ยรอ รอค่ะรอแป๊บนึงต่อ
ชอบใช่เปล่า
แบบมองตลอดโอ้โห หล่อจังเลยคนนี้น้องโมน้องโม
เห็นเธอมองมานานแล้วก็เธอนั้นรออะไรอยู่นะ
แต่พ่อหนุ่มคนนี้ก็มองน้องโมอยู่นะไม่รู้เคยมาหรือเปล่าที่ร้านนี้ไม่แน่ใจ
เห็นเธอน่ะคอยกดไลค์ฉันดูแล้วว่ามันใช่ เธอลอง ดี เอ็ม มาไหมคอมเม
แต่แต่ story ในเพลงไม่ได้บอกว่าแบบมีคอยมากดไลค์หรือว่า ดี เอ็ม หรือว่าแบบตามน้องอยู่แต่ว่า เอ็ม วี กับตัวเนื้อเพลงคนละแบบกันแต่ว่า มันมีแบบลุกเล่นเล่นหูเล่นตาอะไรเงี้ยมันน่ารักดีอะชอบ
นต์กันไปกันมามันช้า
แบบน้องโมสนพ่อหนุ่มคนนี้ที่เข้ามาในร้าน เดินไปหน้าร้านปิดจากเปิด open กลายเป็นปิดเลยนะครับไม่เบาเนี่ยปิดประตูตีแมวเลยตึกโต๊ะอะไรตึกโต๊ะ
ฉัน แอบมองเธอเหมือนกันแต่แต่หวังว่าสักวัน
หยอกหยอก เอาเมนูมาให้อ๋อเฮ้ยข้างหลังเห็นแล้วผม stop แล้วผมเห็นนะ ข้างหลังแบบเป็นชื่อร้านโมบายดิมซัมหรืออะไรดิมซัมอะไรสักอย่าง อ๋อเป็นเหมือนแบบ ขนมจีบหรือว่าอาหารอะไรสักอย่างเลยข้างหลังนะ เหมือนมีซาลาเปาด้วยผมเห็นจากใบข้างหลังที่เป็นเมนูนะ
เธอจะลองทัก
นี่ไง แอบดูเมนูอยู่ ผมจะดูแบบเขาเรียกว่าหา
มา
รายละเอียดว่ามีอะไรเหมือนน้องโมให้เบอร์อะไรไว้เขาไว้หรือเปล่าไม่มีนะ
หา กันถ้า
ให้ดูเมนูเฉยๆผมนึกว่าแอบให้แบบ ไอ ดี ไลน์กันหรืออะไรไม่มีไม่มีไม่มี
มัวส่องอย่างเดียวเดียวไม่ทันจึงตอนนี้รับรองทันทุกเทศกาล
เออ หันหลังมาทำทำทำปากจุ๊บด้วยเมื่อกี้ รวมๆแล้วดีมากใช่คุณ
ถ้ามี
ช็อตนี้ที่แบบขึ้นไป ขึ้นไปทำท่าสวยๆแล้วมีเทียนอยู่ข้างๆเธอสวยมาก
ใจทำไมไม่เจ็บถ้า
เจอช็อตเมื่อกี้ไปเซอร์ไพรส์กันแบบ เนี่ย คือแบบ ใครที่รักโมบายบอกโอ้คุณพระเอาไม้แขวนเสื้อมาเลยนะตอนจะต้องตีเลยตรงนี้ สวยเลยแล้วชุดแบบเซอร์ไพรส์มากไม่ได้มีปล่อยก่อนหน้านี้ให้เห็นเลยในชุดที่เธอสวยแบบแซ่บ อือหือ
ถ้าโดนใจเธอต้องรีบ
สวยมากแม่
ไม่ต้อง
เนี่ย ยืนเซ็กซี่ สวยๆแบบเซอร์ไพรส์มากแม่ ถ้าเต้นโอเคมากครับใช่ ชุดสวยถ้าเต้นโอเคเพื่อนๆว่าไงบ้างมาแล้วคุณเน่งโอเค
ลัวเสียเวลา
เนี่ยคือสวยแบบ เก็บรายละเอียด ปอกมือถุงมืออะไรน้องเป็นดาวเป็นอะไรนะชุดแบบโอ้โหสวยมากแม่จ๋า
มันจะช้าเกินไปไม่รู้ได้ไงมีใจทำ
แซ่บมาก เดี๋ยวนะ ผมหารายละเอียดไง อ่าเมนูพ่อหนุ่มเขียนเมนูคือเอาหมดเลยตึ๊กตึ๊กตึ๊กยกเว้น ชูไม้อะไรสักอย่างหนึ่งตรงกลางเขาไม่ได้เอา ไม่รู้ไม่รู้หมายความว่าไงนะอันนี้นี่คือร้านน้องโมเนาะ พ่อหนุ่มติ๊กเอาทุกอันใช่ไหมในเมนูยกเว้นอันกลาง อาจจะอ่านว่าชูไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่ามีความหมายว่ายังไงเนาะอันนี้
ไม
ต่อครั่บ
จีบขอได้ไหมให้เธอได้จีบเธอไม่ต้องมาลีลาถ้าจีบฉันไม่ทัน
เดี๋ยวนะ อ่ะแล้วพ่อหนุ่ม ประมาณว่า ติ๊กเมนูเสร็จแล้ววางไว้แล้วน้องโมมาเก็บมาเก็บ เออมาเก็บบิลมาเก็บเมนูเออบินอะไรมาเก็บเมนูแล้วน้องโมอาจจะงงว่าเฮ้ย เขาติ๊กหมดเลยว่ะ
อย่า
อันกลางคืออะไรวะทำไมไม่เอาด้วย
เสียใจเลยกัน
ตอนนี้ผมยังงง story นิดหน่อยว่าอันกลางคืออะไร แล้วน้องโมก็เหมือนเหมือนเสียอารมณ์นิดนึงแล้วก็เดินไปใช่ไหม แต่ที่แน่ๆน้องสวยมากอ่ามาทำเมนูครับต่อไข่ใส่แป้ง โรยผง <laughs> โอเค ถ้าไม่ stop ดูนี่เก็บรายละเอียดไม่หมดอ๋อเป็นเมนูล้อมๆโต๊ะอยู่โอเคมีซาลาเปามีขนมจีบ เออร้านน้องโมนะอ่าถ้า stop เราจะได้โฟกัสเขาเรียกว่าสิ่งรอบข้างที่น้องประกอบฉากน้องมีอะไร ในร้าน
Sorry
อ่า
ก็ดูไว้รูปเก่าก็กดไลค์อีโมจิที่ส่งให้
ห้องครัวห้องครัว
ไม่ได้คิดอะไรอะ
รู้ว่าเธอน่ะฟอร์มเยอะแต่ว่าเธอไม่ต้องเพ้อฉันมาเจอตัวตัวสักที เธอหายไปคงคิดถึงจีเยอะไม่ได้คุยคงต้องเหงาแน่แน่
ขนมจีบ
ทำไงดีถึงต้องขอเจ้าแม่
น่ารักคือบอกเลยใครมีจอ สี่ เค คือภาพชัดมากรายละเอียด detail ที่แบบมาเต็ม สร้อยที่น้องใส่เป็นรูปกางเขนหรือว่าเป็นแบบรูปอะไรนะ ไข่มุกอะไรต่างๆชัดเจนมากอืมดีมาก
อยากให้เธอดีเอ็มมาคนแรก
<laughs> ขำช็อตเนี้ยเดี๋ยวนะ ยังไงอ่ะ ใบเมนูอันเนี้ยไม่ใช่ของพระเอกนะแต่เขาอาจจะแบบใส่ story เฉยๆคือขว้างตะเกียบติดหัวใจไว้เลยแบบแปะคาไว้ตรงหน้าเมนูแต่เมนูที่ คุณพี่พระเอกเมื่อกี้เขาติ๊กถูกกับหมดนะอันเนี้ยติ๊กถูกเป็นบางอันเฉียงมาข้างๆข้างล่างเอออันนี้ไม่แน่ใจ
ฉันเองแอบมองเธอเหมือนกันแต่ก็หวังว่าสักวันเธอจะ
อ๋อไม่ตักขนมจีบ ว่าแล้วชอบชุดเขียวใช่ไหมอือหือ
ลองทักมา
ต้องดูได้หลายรอบอาจจะเก็บรายละเอียดของเนื้อเรื่องได้นะเพื่อนๆอาจจะ stop ดูบ้างหยุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออจะได้เก็บกันได้นะ
หากันถ้ามัว
โหสะบัดผมมาอย่างสวยอะคือแบบสวยมากเลย
ต้องอย่างเดียวเดียวไม่ทันจีบตอนนี้รับรองทันทุกเทศกา
จีบตอนนี้ รับรองทันทุกเทศกาล
ลถ้ามีใจ
ฮึบ น้องๆมาเต้นข้างหลังชุดเต้นน้องโมสีแดงรองเท้าแบบส้นสูง สวย
ทำไมไม่จีบ
เหมือนแบบดอกกุหลาบเลย
ถ้าโดนใจเธอต้องรีบจีบไม่ต้องกลัวเสียเวลามันจะช้าเกินไปไม่รู้หรือไงมีใจทำไมไม่จีบ
ถ้าเต้นโอเคเลยอ่ะ อ่าถ้าเต้นเป็นรูปแบบ mini heart คว่ำถ้า stop จะเห็นรายละเอียดนะเพื่อนๆอย่าลืมไป slow ดูหรือว่า stop หยุดหยุดดูกันแล้วกันว่าน้องเต้นอะไรเป็นท่า mini heart แบบคว่ำด้วยอ๋อมี detail มีทั้งแบบคว่ำและแบบตรงนี้ แล้วมีแบบคว่ำด้วยอ้าวละ อย่าลืมไปเต้นตามกันด้วยนะ น้องโมบอก
ขอได้ไหมให้เธอรีบจีบเธอไม่ต้องมาลีลาถ้าจีบช้าไม่ทันอย่าเสียใจนะเธอ
มีแหวนมีแหวน ชอบชุดเซมที่ ที่เป็นท่อนโซโล่อะ แต่งชุดนี้มีความเป็นอินเดียเล็กๆภาพติดตาไปแบบชุดเซมของ บี เอ็น เค อะไรสักหน่อยสักนิดมันจะเข้ามาในหัวแวบๆเต้นแบบออกบัลเล่ใครคิดเนี่ยช็อตเนี้ย คือแบบเฮ้ย พอมีภาพใน เอ็ม วี เข้ามาผสมกับเพลงตอนแรกเราฟังเพลงทีเดียวใช่ไหมเราก็แบบ เสียงมันเหมือนเสียงแซกโซโฟนอะไรท่อนฮุกโซโล่แบบแซกโซโฟนอ่อนๆพอน้องมาเต้นปุ๊บเออที่มันมีมันมีแบบ ศิลปะในการแบบเต้นบัลเล่อะไรเงี้ย พลิ้วไหว อย่างเงี้ยเนี่ย น้องไปไล่ลำเต้นไปฝึกเต้นที่ไหนมาแล้วจ๊ะเนี่ย มันมีความอ่อนช้อยสวยงามและเซ็กซี่ครับ เต้นแบบบัลเล่ หมุนตัวเหวี่ยงตัวเหวี่ยงขาอ่อนๆแล้ว sound มันให้อ่ะเออ เนี่ย เฉียบอ่ะ แล้วมีความเป็นคอนเซปต์คือน้องโมเป็นเป็นผีเสื้อเนาะผีเสื้อบินผ่านผ่านนิ้ว คือแบบทุกอย่างมันมีที่มาและเหตุผล ชุดขาวทั้งใจคุณเก่ง ถ้าจีบมือ สิ่งที่ดีคือท่าโซโล่ตอนเต้นเมื่อกี้ผมชอบมากเต้นบัลเล่ เนี่ยมันเป็นศิลปะ
ฉัน
อ๋อมันสีไวโอลินนี่หว่าโหฟัง พอมาฟังหลายๆรอบปุ๊บเฮ้ยมันเป็นเสียงไวโอลินนะเว้ยมันไม่ใช่เสียงแซกโซโฟนตอนแรกผมฟังในมือถือไงเมื่อคืนที่ผมฟังไอ้ที่ว่าเป็น music อะไรอย่างอะไรนะ YouTube Music อะไรต่างๆฟังในมือถือเฉยๆไงแบบฟังแบบเพลงน้องโมแบบฟังฮุกเฮ้ยมันเป็นเสียงแซกโซโฟนมั้งพอฟังตรงนี้เว้ยมันเป็นเสียงไวโอลินเนี่ยผมฟังในเครื่องต้องลำโพงที่ไลฟ์อยู่นะฮะรายละเอียดมันออกไงแบบเอ้ยมันเป็นเสียงอะไรที่ชัดเจนเพราะว่าในมือถือมันแบบอ่อนๆเนี่ยอืมพอมาเป็นนี้ปุ๊บเฮ้ยไวโอลินนี่ว่าสีมันคือแบบมันเป็นศิลปะเว้ยมันมีคลาสสวยเลยอ่ะเราปิดแบบดีมากปรบมือแล้วม่านเป็นสีม่วงๆเลยเนี่ยมีภาพจำ บี เอ็น เค อ่อนๆลอยมาอยู่ตลอดเวลา
แอบมองเธอ
แล้วน้องสวยมากแบบดีใจมากทุกอย่างมีเหตุผลของมันเลยนะเนี่ย
เหมือนกัน
นี่เปลี่ยนสร้อยอีกแล้วเป็นรูปหัวใจนะครับใส่ทองอีกแล้วทองกำลังแพงเลยนะ story น้องโมรอพระเอกจีบโดยไม่รู้ว่าพระเอกก็มาจีบใช่ไหมอ่าไม่ได้มากินขนมเสียดายน่าจะมีฉากยืนเต้นด้วยกันอ่าเต้นแบบใช่ใช่คุณน่ารักจังมีเหตุผลน่าสนใจมาก
แต่แต่หวังว่าสักวันเธอจะลองทักมาหากัน
แอบมองตลอดเลยนะครับ
ถ้ามัวส่องเดียวเดียวไม่ทัน
มาเช็ดโต๊ะแล้ว
จีบตอนนี้รับรอง
แอบมอง
ทันทุกเทศกาล
น้องโมหันละน้องโมหันหลังไปมองน้ำยิ้มให้หน่อยๆด้วย
ถ้ามีใจ
น่ารักมีมัดแกะด้วยอ่ะเราเราแพ้มัดแกะน้องโมมัดแกะเป็นต้องบอกเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มัดแกะได้น่ารักมากที่สุดคนหนึ่งสำหรับน้องโมบายของผมเนี่ยมัดแกะได้น่ารักมากมากๆแล้วสดใสมาก
ใจทำไมไม่เจ็บถ้าโดนใจเธอต้องรีบจีบไม่ต้องกลัวเสียเวลามันจะช้าเกินไปไม่รู้ได้ไงมีใจทำไมไม่จีบ
น่ารักอ่ะคุณ
ขอได้ไหมให้เธอรีบจีบเธอไม่ต้องมาลีลา
เดี๋ยวมีมีเหตุผลอะไร House of อะไรสักอย่างผมจะดูชุดน้องอยู่ว่ามีมีรายละเอียดอะไรหรือเปล่าใส่เสื้อเบอร์อะไรเมื่อกี้แป๊บๆหนึ่งหนึ่งห้าแดนเซอร์สองคนไม่รู้ว่ายังไงแอบดูแป๊บหนึ่ง
ที่ฉันไม่ทันอย่าเสียใจเลย
อืม กากเพชรเต็มมือเลยทีเดียวน่ารักมากแม่เอออืมอันนี้ติ๊กถูกอันอันกลางมาอันเดียวสำหรับเมนู สวยมากแม่ อ่ะประมาณนี้เลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆเนาะ กับเพลงมีใจทำไมไม่จีบน้องโมเพลงแรก MV ตัวจริงของเราแล้วล่ะตอนนี้สำหรับเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วน้องโมชอบกันไหมสนใจอย่าลืมไปช่วยปั่นวิวด้วยที่ Love Eat